พี่โน้ตเชิญยิ้มพี่เด๋อ พี่เด๋อ
อ่าเชิญครับอาจารย์เด๋อครับ เออเชิญครับ เชิญ อ่า ครับ ครับ
เชิญคุณเชิญเชิญ
อ๋อพ่อพ่อพ่อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้คุณกำลัง
เอ่อเชิญพี่หม่ำนะครับพี่หม่ำครับ
เชิญพี่หม่ำโจมกครับ
ครับ
เข้าห้องน้ำ
อ๋อปวดท้องอ่าพี่โทแรกครับพี่โทแรกเชิญครับ
ขออนุญาตเชิญหลายๆท่านหน่อยเชิญขึ้นมา
หลายท่านนะเก้าท่านที่ต้องการนะพี่กิ๊กก็ควรเชิญครับพี่ครับเชิญครับพี่
ขึ้นมาขึ้นมาพี่ได้เอาบันไดไป ไปรับนะบันไดไปรับพี่
เห็นไปคำชะโนดจะเดินไหว
อ่าก็ขออนุญาตสวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับพี่น้องศิลปินตลก ขออนุญาตพูดคำว่า ดีใจ สร้างมาปีนี้ก็ ยี่สิบแปดแล้วปีหน้าก็ยี่สิบเก้าปี นะครับสมาคมตลกตั้งตั้งแต่ปีสองแปด โดยผมวันนั้นที่ไปที่ กรมตำรวจตอนนั้นต้องไปยื่นที่กรมตำรวจ มีผมมีแดนบุรีรัมย์ มียาวยุทธยา มีคุณเจ๋ง มีพี่เพชรดาราชัย จากชมรมศิลปินตลกมาเป็นสมาคมศิลปินตลก การเป็นนายกในวาระในวาระแรกของผมที่ผมได้ทำขึ้นมา มองอย่างเดียว เมื่อสร้างองค์กร เมื่อสร้างสถาบัน เมื่อสร้างสมาคม ตลกในยุคนั้น เราจะต้องคิดว่าเราจะทำอย่างไร ให้สมาคมเป็นที่ยอมรับของสังคม ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ยุคนั้นตลกทุกคนจะต้องเข้ามาร่วมในการประชุมในคณะบริหารที่ทำ เราทำให้กับแผ่นดินในยุคนั้นในยุคที่ผมได้ทำขึ้นมาสร้างจะทำอย่างไรให้ตลกเป็นที่ยอมรับของสังคม จะทำอย่างไรให้ตลกมีคุณค่าในสังคม จะทำอย่างไรให้ตลกสร้างความเชื่อมั่นให้ตลกมารับสมาคมมาช่วยเหลือสมาคมไม่ใช่สมาคมช่วยเหลือศิลปินตลกนั่นคือทางอ้อมทางตรงต้องมาสร้างตึกสร้างอาคารกันก่อน สร้างแหล่งที่พักพิงของตลกก่อนในยุคนั้นเราก็ได้ทำกันขึ้นมาตลกเก่าๆทุกคนช่วยกันบูรณะช่วยกันทำช่วยกันสร้างช่วยกันเดินช่วยกันสร้างความยิ่งใหญ่ในสมาคม ในยุคที่ทำเราได้บวชถวายสมเด็จย่าร้อยสิบเก้าคน เราทำประโยชน์ให้กับแผ่นดิน เราได้จัดงานมหกรรมตลก เสด็จ ทอดพระเนตรโดยสมเด็จพระเทพ มาเสด็จทอดพระเนตรในยุคนั้น เราได้สร้างความน่าเชื่อถือในวงการตลกไทย หลังจากเราประสบปัญหาเรื่องตลกกันทั้งหมด มันก็ถูกแบ่งตลกเป็นสองส่วน ส่วนหนึ่งก็คือตลกในทีวีอีกส่วนหนึ่งคือคือตลกที่อยู่ด้าน นอกทีวี บางคนก็ไม่เข้าใจว่าทำไมไม่ได้เข้าไปอยู่ในทีวีกับเขา ทำไมไม่ได้ไปแสดงเหมือนกับคนอื่นเขา วันนี้ ถ้าพวกเราไม่มีทีวีเราก็เหมือนกับพวกท่าน พวกเราก็ไม่สามารถที่จะไปหาตลกเล่นได้ หาสถานที่เล่นได้เพราะสถานที่มันไม่มี อย่างที่พี่หม่ำพูดนั่นคือ แต่บังเอิญก็ยังมีทีวีอยู่บ้างก็ได้ทำงานทางด้านทีวีไป แต่สิ่งหนึ่งที่อยากให้พวกเราเนี่ยได้มองผมดีใจนะผมเห็นแล้วผมชื่นใจผมมันเป็นบั้นปลายแล้ว วันนี้ ตลกมันแบ่งเป็นสองส่วนส่วนบั้นปลายคือส่วนพวกเรา ที่จะต้องจากไป แต่องค์กรยังอยู่นะ สมาคมตลกยังอยู่ จะทำอย่างไร ให้องค์กรมันเดินได้ คิดกันใหม่ จะช่วยเหลือองค์กรตลกไว้อย่างไร ผมไปเดินจบเมื่อ สองพันห้าร้อยสามสิบแปด พวกเราจะถือองค์กรนี้เก็บไว้อย่างไรในอนาคต เพื่อลูกหลานของเราต่อไปเพื่ออาชีพของเราต่อไปที่คนอยากจะมาทำต่อไป ฉะนั้นอยากจะบอกศิลปินตลกทุกคนน้องๆทุกคนว่า วันนี้ เรามาร่วมกันบูรณาการองค์กร เรามาสร้างวิชาชีพของเราพวกผมสมัยก่อนผมต้องฝึกนะ พี่หม่ำก็ต้องฝึกขึ้นมา เดินมาด้วยความลำบากเดินรองเท้าขาดกันหมด ไม่ได้ลำบากในสมัยนี้สมัยก่อนผมไปหาปืนผมไปหาอาวุธ ผมต้องฝึกการเป็นนักรบ ที่ไปต่อสู้กับเขาแต่ละคณะมีหลายคณะก็ต่อสู้กับเขาจนทำให้เขายอมรับ มันถึงได้เกิดอาชีพ มันถึงได้เกิดการมีชื่อเสียงแต่วันนี้ผมก็อยากให้พวกเราประมาทในอาชีพของเรา เหมือนบอกว่าคำว่าศิลปะ การสร้างอารมณ์ขัน เราเป็นศิลปะ เราสร้างให้เข้ายุคเข้าสมัยให้ร่วมสมัย เราทำได้นะ ผมเชื่อว่าทุกคนมี skill ที่สามารถจะทำได้ทุกคนมีความสามารถที่สามารถจะทำได้ แต่พวกเราปล่อยปละละเลย วันนี้เราไปดูในคลิปสิ ใน reel ใน TikTok เขาเอามุกเก่าๆมาเยอะแยะเลย แล้วเด็กๆเอามาเลียนแบบเอามาเล่นกันเยอะแยะเลยเด็กๆที่เอามาเล่นกันเนี่ย พวกเรามีความสามารถมากกว่าเด็กๆพวกนั้นนะ แต่พวกเราไม่พยายามที่จะทำมันไง เราลองคิดดิเรามาทำกันเรามาช่วย นายกเรามาช่วยกันอ่ะเรามาประชุมกันช่วยเหลือกันว่าเราจะทำให้อาชีพเราเกิดกลับมาอย่างไรเราจะดูแลอาชีพเราต่อไปกันอย่างไร เราไม่อยากให้มาเรียกร้องว่าเอ้ยช่วยหาที่ให้ผมเล่นหน่อยได้ไหมช่วยหางานให้ผมทำหน่อยได้ไหม วันนี้มันไม่ใช่ไงฮะ วันนี้เราต้องมาช่วยกันเรามาช่วยกันรวมมือกันร่วมมือกันเราลงเรือเราต้องร่วมมือกันเอาคนที่พายเก่งเป็นฝีพายไอ้คนพายไม่เก่งก็ไปทำตรงอื่นเสียก่อนเอาคนที่พายเก่งก่อนช่วยกันตั้งช่วยกันพายผมเชื่อว่าอาชีพของเรากลับมาได้ ฉะนั้นอยากจะฝากน้องๆเด็กๆทุกคนนะครับที่เป็นตลกรุ่นใหม่ ใส่ใจกับอาชีพ ให้ความสำคัญกับ สถาบันเรา ผมเดินมาทุกก้าว คนที่ผ่านสร้างถนนให้ผมเนี่ยอยู่ด้านริมข้างทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นป่าต๊อกไม่ว่าจะเป็นที่เพชรดาราฉายที่ฉิมนั่นคือให้ทางเดินเราเดินมาเขาเปิดทางให้เราเดินเขาเป็นคนขุดเขาเป็นคนไกลเขาเป็นคนเกลี่ย จนเราเดินสบาย พอเราเดินสบายแล้วเนี่ยสิ่งเหล่านี้ เขาสร้างเรามาเขามีวัฒนธรรมเขามีทุกสิ่งทุกอย่างให้เรา ผมอยากให้คนรุ่นหลัง ดูเป็นตัวอย่างว่ารุ่นพี่ที่เขาสร้างมาอย่างไรดูพี่หม่ำเขาสร้างมาอย่างไรเขาเดินมาเป็นอย่างไรทำไมเขาถึงประสบความสำเร็จได้ ทำไมพี่เด๋อประสบความสำเร็จได้ทำไมพี่โน้ตประสบความสำเร็จได้ทำไมพี่โถและประสบความสำเร็จได้พี่หยองประสบความสำเร็จได้การประสบความสำเร็จมันอยู่ที่เราจะทำหรือไม่ทำเรารักกับสิ่งที่เราจะทำหรือไม่ ถ้าเรามีใจที่เรารักจะทำกับอาชีพของเราอย่างไรเราก็หาทางเดินมาได้ วันนี้ช่องทางมันอาจจะในทีวีบนโลกเขาเรียกว่าในทีวีเนี่ยมันอาจจะน้อย บนโลกออนไลน์มันอาจจะเยอะ ทำไมเราไม่คิดล่ะ ปรึกษากับสมาคม สร้างงานออนไลน์ไหม ทำคลิปออนไลน์กันไหมขายของออนไลน์กันไหมทำอะไรกันไหม ไม่ใช่แค่ตลกว่าผมเป็นตลกแล้วช่วยหางานผมทำหน่อยได้ไหมผมไม่มีงานลูกผมกำลังจะอดผมไม่มีจะกินมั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 นคนละเรื่องกัน นะครับอยากจะให้พวกเราคิดซะว่า ถ้าเราทำตลกได้ เรามีสมาคมอยู่ ภายใต้การรับรองของสมาคมอยู่แล้วเราเป็นสมาชิกอยู่แล้วเนี่ยเราไปสร้างคอนเทนต์ เราเป็นฟรีแลนเซอร์ได้หมดเลยเราจะทำอะไรก็ได้เราจะใช้อาชีพถนัดเรื่องพระคุยเรื่องพระก็ได้จะถนัดเรื่องทำอาหารก็ทำเป็นอาหารก็ได้ มันเปิดช่องให้เราทำไม่ใช่เราต้องอาจจะต้องต้องต้องเล่นตลกอย่างเดียว มันไม่ใช่เพราะวันนี้สถานที่มันไม่มีเมื ไม่มีวันนี้เราต้องต้องช่วยกันยังไงต้องช่วยกันช่วยองค์กรอุ้มองค์กรด้วยอย่าให้องค์กรไปอุ้มคน นะครับอยากจะเรียนน้องๆผมในฐานะที่เป็นคนรุ่นเก่าและเป็นนายกคนแรกที่ที่ที่เดินมาที่สร้างสร้างสร้างองค์กรสร้างตึกของสมาคมตลกเป็นเสาแรกนะครับผมถือว่าเป็นเสาแรกที่ผมสร้างขึ้นมาฉะนั้นอยากให้น้องๆทุกคนอยากให้ รักผมเชื่อว่าทุกคนรักองค์กร ทุกคนรักตลกทุกคนอยากจะเป็น นะครับ ฉะนั้นรวมใจกันเพื่อจะเป็น รวมใจที่จะสร้างงานสร้างอาชีพสร้างองค์กรให้แข็งแรงช่วยกันประคับประคองนายกโอบะ ผู้ใหญ่เนี่ยผมเชื่อว่าวันนี้เรารักนะ ผมเดินมาเนี่ยผมผมมีความสุข ผมบอกโอบะ ไม่ต้องท้อ น้องไม่ต้องท้อ หมดเจนผม อีกกี่ปีก็ไม่รู้ ถ้าไม่มีใครสานต่อ อาชีพของเราก็จะจมหายไป สมาคมตลกไม่มีวันตายเสียงหัวเราะไม่มีวันตายตราบใด คนยังหัวเราะคนยังขำอยู่ มันอยู่ที่เรา จะสร้างมัน มันอยู่ที่เราจะบูรณาการ มันอยู่ที่เราจะพัฒนากลับไปให้มันสู่มาสู่ภาพเดิมได้อย่างไรนะครับในช่วงระยะเวลาที่ในที่จะเกิดขึ้นในยุคต่อไปเราให้ทันกับเขาเรามีความต่อสู้ตั้งใจกับเขาผมเชื่อว่าความสำเร็จมันเกิดขึ้นอยากให้ทุกคนมีความรักใน คำว่าสมาคมศิลปินตลก รักในอาชีพของคำว่าตลกขอบคุณน้องๆครับ
รักกันครับ ห่วงใยกัน มีความรู้สึกดีให้กัน เราจะไม่ทอดทิ้งกัน เราจะรักกัน ตลอดไปครับ
สวัสดีครับหมู่มวลสมาชิกนะครับ มันก็น่าเห็นใจจริงๆนั่นแหละสมาคมตลกนะฮะทุกยุคทุกสมัยนายกคนไหนก็แล้วแต่ก็จะโดนหมู่มวลสมาชิกร้องขอประมาณนี้นะครับ เราย้อนไปเมื่อสามสิบห้าปีที่แล้วนะครับ ตอนช่วงนั้นเป็น ช่วงลูกทุ่งซบเซามาก แต่พวกเราโชคดีเหลือเกินตอนนั้นมีคาเฟ่โผล่ผุดขึ้นมาเหมือนดอกเห็ดเลย ตลกเล็กเล่นที่เล็กตลกใหญ่เล่นที่ใหญ่ ก็เหมือนมวยฮะตัวไหนโชคดีก็ได้ไปที่ใหญ่เร็วนะฮะ พอวันเวลามันเปลี่ยนไปเนี่ยนะฮะ จากช่วงกอบโกยที่เราเคยได้กัน ผมตอนนั้นตั้งคณะซูเปอร์บอยกับโหน่งกับนุ้ยนะคืนหนึ่งอาทิตย์หนึ่งสี่สิบเจ็ดที่นะวิ่งกันหูหลับตับไม่เลยนะที่ละห้าหกร้อยแปดร้อยเนี่ยนะฮะแต่วันนี้มันไม่มีคาเฟ่แล้วอ่ะนะฮะ เราก็ ผมก็เห็นว่ามีคนไทยมีเน็ตไอดอลหลายคนนะครับที่เกิดจากโทรศัพท์เนี่ยนะฮะทำสร้างคอนเทนต์ทำอะไรขึ้นมานะฮะไอ้ที่จะให้สมาคมมาหางานให้เป็นไปได้ยากนะ
โซเชียลอยู่ในมือทุกคน
เออโซเชียลอยู่ในมือทุกคนอยู่แล้วนะฮะหลายๆคนนะสร้างผู้ติดตามให้ได้หลายๆอย่างอีทวงลาอย่างเหลือเฟือหลายท่านนะที่ผมเห็นเขาทำอะไรได้แม้แต่โซเล่เองเนี่ยอร่อยเนี่ยเขาก็เขาก็มีผู้ติดตามเขาฉะนั้นแล้วเนี่ยตอนนี้ เราต้องช่วยตัวเองกันก่อนสิ่งหนึ่งที่ผมอยากได้ตลอดไปก็คือผมอยากให้มีหมู่มวลสมาชิกผมอยากให้องค์กรตลกเข้มแข็งแล้วกอดกันเหนียวแน่นแล้วเพิ่มพูนสมาชิกให้มาก มีสามสี่คนห้าสามสี่พันคนหมื่นคนเนี่ยนายกสามารถ เอาองค์กรของเราเนี่ยไปเชื่อมโยงกับองค์กรต่างๆได้ไปต่อรองได้ ในช่วงหนึ่งที่ผมได้มีโอกาสเป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีผมเคยนำเรื่องนี้ไปคุยนะแล้วก็คุยกับโอบะ กับนายกโอบะตลอดว่าเนี่ยเราสามารถเชื่อมโยงแล้วเราต่อรองรัฐบาลขอทำงานให้ให้รัฐบาลไม่ว่าจะเป็นโฆษณาประชาสัมพันธ์จากกกตจาก กระทรวงวัฒนธรรมอะไรก็แล้วแต่ และอีกอย่างหนึ่งเนี่ย พรรคต่างๆเขาจะมองมาในเมื่อคนในองค์กรเราถือไมค์กันทุกคนเนี่ยเรามีศักยภาพนะครับ ถ้าเราสร้างคอนเทนต์แล้วก็สร้าง หาหนทางต่อรองกับเขาเนี่ย ในอนาคต สมาคมตลกอยู่ได้ถึงแม้ว่าเราจะอยู่ไม่สบายเท่าไหร่แต่เราก็มีสวัสดิการ ผมเคยต่อจะต่อรองว่าให้เขาอะให้รัฐบาลทุกยุคทุกสมัย ทำประกันพิเศษให้กับองค์กรของเราผมก็เคยคิด แต่ มันไม่มีใครเดินคู่ในขณะนั้นผมก็โดนผู้หลักผู้ใหญ่ใช้ไปนู่นไปนี่นะฮะแต่วันนี้ผมอยากจะให้ องค์กรของเราให้เหนียวแน่นมากกว่านี้แล้วผู้บริหารก็ต้องสร้างความเข้าใจให้กับหมู่มวลสมาชิกด้วยอะไรที่มัน ยืดหยุ่นได้ก็ให้กันนะครับเออไม่ว่าจะเป็นเลขานายกเองเออกฎเหล็กของเราไม่ต้องให้มันมีมากมายนะครับบางคนเขาก็หมั่นไส้สมาคม ผมก็พูดในความจริงนะหลายคนพูดกับผมมาหลายคนว่าเฮ้ยเลขายุคนี้ มันเรื่องมากนู่นนี่นั่นแต่ผมก็ยังไม่ได้คุยกับพี่น้องเพราะว่าเราก็แค่ที่ปรึกษานะมันที่ปรึกษาของเราก็ตั้งขึ้นมาลอยๆก็เป็นหมวกใบหนึ่งที่ผมใส่แค่นั้นเองผมไม่มีอำนาจอะไรที่จะพูดกับพี่น้องฉะนั้นแล้วผมอยากให้พวกเรารักกันแล้วหาคอนเทนต์แล้วเหนียวแน่นแล้วเรารวบรวมกันไว้ให้ได้เยอะๆเพื่อมีอำนาจต่อรองกับรัฐบาลขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ในบ้านเมืองของเราขอบคุณครับ
ครับก็ ดีใจนะครับดีใจมากๆเลย หลังจากที่ตัวผมเองนั้นหกสมัยสิบสองปี แล้วก็ ยื่น ความจำเป็นให้กับคุณหยอง คุณหยองก็ยื่นความจำเป็นให้กับโอบะ รวมแล้ว ตอนนี้สมาคมที่ในยุคของโทแระในยุคของโอบะในยุคของคุณหยองก็สิบหกปี นะครับสิบหกปีที่ผ่านมาผมคิดว่า เราเดินกันมาถูกทาง นายกโอบะ นายกโอบะเดินมาถูกทางที่สุดแล้ว แล้วก็ผมคิดว่าท่านมีความสามารถพร้อมนะครับที่จะเดินหน้าต่อไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับเมื่อผมมานั่งแล้วผมมองขึ้นไปข้างบนเวทีเนี่ยผมเห็นสิ่งหนึ่งที่โอบะไม่ทิ้งของเก่าเลย นั่นคือธงรบ ซึ่งผมทำขึ้นมาทั้งหมด สิบสี่ปีเหรอสิบหกปีเหรอโอบะไม่ยอมทิ้ง ธงผืนนี้ และธงไตรรงค์ที่อยู่บนผืน ที่เราเห็นกันอยู่นี่คือความความรักความปรารถนาที่ดีที่โอบะ ทำให้กับสมาคม ผมภูมิใจในโอบะมากๆและภูมิใจใน บุคลากรของเราทุกคนนะครับที่เรารัก ในสมาคม แล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่ทุกท่านให้ความเอ็นดูกับสมาคมมาโดยตลอด เราก็จะเห็นอยู่ทุกครั้งนะครับที่ครับผมเคาะละ อ๋อไม่เกี่ยวนะครับ เห็นเคาะโอเคครับก็ถือว่า เป็นความเป็นความรักความผูกพันที่เราให้กันมาโดยตลอดนะครับ ครับครับ ครับ ครับก็ถือว่าตบมือให้ทุกท่านด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันและกันครับ
ยังไม่ได้พูดอะไรเลยเคาะแล้ว อะไรนี่ ผม คือถามว่าตอนนี้เห็นสมัยก่อนผมผมตลกเวลาสมาคมมีประชุม เอ่อประประชุมตลกเนี่ยตลกเยอะมากเลยตอนนี้เหลือน้อยมากเลยนะ ทุกวันนี้ผมก็มองดูแล้ว ผมก็จ้องดูว่าคนไหนจะไปต่อไป คนไหนจะตายต่อไป อย่างนี้ คือผมก็มีหน้าที่เนี้ยอยากห่วงใยที่พูดนี่ไม่ได้เป็นเรื่องโจ๊กนะห่วงใยเพราะพวกเรามัน สุดท้ายแล้วนะก็เลย ตอนนี้ก็เลยแบบว่ามีแต่คนป่วย คืออนาคตพวกเรา มองไม่เห็นนะฮะมองไม่เห็นอนาคตของตลกคาเฟ่มันมองไม่เห็นนะมองอย่างเดียวว่าสมาคมทุกวันนี้เฮ้ย ไอ้นั่นป่วยแล้วนะไอ้นั่นเข้าโรงพยาบาลแล้วนั่นตายแล้ว นกนั่นนวลฟังด้วยครับหม่ำบอก ได้พันแอคเลยเนี่ย นบหน้านวลนี่พวกเราจะไปงานก็ทันหรือเปล่าไม่ทราบนะฮะ มีเวลาวันเดียวนะครับ ผมผมยินดีนะไม่ใช่ว่าผมก็ต้องตายผมอาจจะตายก่อนคนที่นั่งอยู่ในนี้ก็ได้แต่เราไม่ทิ้งกันอยู่แล้วนะครับศพสวยทุกคนถ้าผมยังอยู่นะครับขอบคุณมากครับ
ก็ขอบคุณท่านผู้หลักผู้ใหญ่ทุกท่านเลยนะครับ
แต่ว่าผมไปดูหมอมาแล้ว
ว่าไงครับพี่
ผมจะตายเพราะอุบัติเหตุ
เพราะอุบัติเหตุ
ตายสองคนครับ
ใครบ้าง
วันนี้ผมไม่ได้รถมาด้วยพี่เป็ดผมขอกลับด้วยนะ
อ่ะเพราะฉะนั้นพวกเราก็ขอ ขอบคุณทุกท่านนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ทุกท่านนะครับพี่เป็ดเชิญยิ้มพี่โจแรกเชิญยิ้มพี่หม่ำจ๊กมกพี่กิ๊ฟโคกโคนพี่หยองลูกหยีปาโนชเชิญยิ้มอาจารย์เด๋อดอกสะเดาพี่ยาววิทยานะครับ ครับอ่ะปรบมือให้กับทุกท่านด้วยนะครับ และขอบคุณหมู่มวลสมาชิกนะฮะที่มาร่วมงานในวันนี้อย่าเพิ่งไปไหนนะครับเดี๋ยวเราจะมีสังสรรค์ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่และจับแจกของขวัญรางวัลมากมายเลยนะครับอ่าอ่ะเดี๋ยวเราขอ ปิดประชุมนะฮะขอยกมือรับรองด้วยนะครับในที่ประชุมอ่า โอเคนะฮะนายกอบะพูดมาสักหน่อยครับ
อ่า ก็ขอบคุณทุกท่านนะฮะเดี๋ยวเราเปิดโอกาสให้ทุกท่านได้พักผ่อนตามอัธยาศัยสักประมาณสี่สิบนาทีนะครับและ
ครับ
หลังจากนั้นแดดร่มลมตกก็ทยอยนะไปเรื่อยๆนะฮะเราจะเตรียมไว้รองรับทุกท่านแล้วนะแล้วก็เดี๋ยวบนเวทีจะมีการมอบ ค่าเจ็บป่วยให้กับพี่น้องที่ต้องรายด้วยกันนะฮะ
ครับ